สำหรับการมาออกรถที่นี่นะคะ ในนามที่เราเป็นเจ้าของแฟรนไชส์เนาะง่ายมาก แทบจะไม่ต้องเตรียมเอกสารอะไรเพิ่มเติมเลย ใช้เอกสารน้อยมาก แล้วก็อนุมัติไวมากค่ะ
เราเดินดูแล้วเรารู้สึกว่าเออทุกอย่างมันสมบูรณ์นะคะ แล้วมันก็สวยทุกคันเลยจริงๆ แล้วก็เราคิดว่าที่นี่ก็น่าจะเป็นทางเลือกของคนที่มองรถแบบในแนวเนี้ยอยู่นะ
สวัสดีค่ะ แอนเองนะคะ เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ชานมไข่มุก ชื่อแบรนด์ว่าชามุกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเรไรนะคะ ก็เป็นเน็ตไอดอลแล้วก็เป็นศิลปินค่ะ
ก็รู้สึกดีใจสิ
รู้สึกยังไงคะรู้สึกดีใจ
<laughs> เป็นรถที่ที่อยากได้มานานแล้วแหละ
เป็นรถในฝันใช่
แต่ว่าก็วันนี้มีโอกาสมีจังหวะ แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างก็เลย
ทุกอย่างพร้อมก็มา
ทุกอย่างพร้อมก็เลยได้มา แล้วก็ได้มาที่โชว์รูมนี้ด้วย ถ้าปกติเลยอะมาดู เอส ยู วี เพราะว่าเป็นคนของเยอะ แล้วการใช้ ห้า ประตูอะมันใช้งานได้สะดวกอะค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะตรงกับเรา มาถึงมาเดินดู เอส ยู วี อยู่ สี่ห้า คันนะคะ วนมาทางอีกฝั่งหนึ่งมาเห็นคันนี้ปุ๊บ อ่ะสรุปเอาคันนี้เลยจองเลย <laughs> ไม่รู้สะดุดตายังไง
ดวงจะเป็นเจ้าของ
ใช่ ไม่น้อยด้วย ชอบมาก <laughs> ก็เป็น A สองร้อย เอ เอ็ม จี ค่ะ ถูกใจค่ะ ใหม่มาก แล้วก็ทุกอย่าง perfect มากเลย
แต่ว่าดีใจกับน้องด้วยค่ะที่เขาได้รถอย่างที่เขาที่เขาชอบ เราเดินดูแล้วเรารู้สึกว่าเออทุกอย่างมันสมบูรณ์นะคะ แล้วมันก็สวยทุกคันเลยจริงๆ แล้วก็เราคิดว่าที่นี่ก็น่าจะเป็นทางเลือกของคนที่มองรถแบบในแนวเนี้ยอยู่นะคะ ยังไงก็อยากให้ลองมาชมกันก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจ แต่ว่าที่นี่บอกได้เลยว่าดีค่ะ ถ้าไม่ดีก็น้องแอนก็คงไม่ ไม่ออกที่นี่นะคะ ยังไงก็อยากเชิญชวนให้มา มาเป็นลูกค้าที่นี่กันค่ะ
อยากให้เข้ามาลองเดินดูรถในโชว์รูมนี้ก่อน ที่เดินเข้ามาคือใจเราแค่อยากมาดูเฉยๆ แต่ว่ามันแบบมีอะไรสะกด <laughs> ทำให้เราแบบหลุดออกไปไม่ได้ต้องจองทันทีเลย เพราะว่ากลัวว่ากลับมาซ้ำแล้วจะไม่ได้รถคันนี้
ก็จะไม่ได้ใช่ค่ะ ถ้าตัดสินใจช้าแล้วจะไม่ได้ไง
<laughs> ใช่ เพราะว่ารถเขาแบบใหม่แล้วก็ดีจริงๆค่ะ ค่ะ ก็ฝากแฟรนไชส์ชานมไข่มุกชื่อแบรนด์ว่าชามุกนะคะ
ถ้าเป็นเรไรนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทางชื่อเรไรไลฟ์สดช่องทางเดียวกันหมดเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรไรฝากนะคะ เพลงของเรไรเองนะคะ เป็นซิงเกิลล่าสุดเลยนะคะ ยังไงก็ไปติดตามฟังที่ช่อง YouTube กันได้นะคะเธอไม่ต้องแข่งกับใครที่หนึ่งในใจ คือเธอรู้ไหมคนดีของฉัน ฉันจะรักแค่เธอแค่เธอคนเดียวเท่านั้น ความรักฉันไม่แบ่งปันให้ใคร เธอไม่ต้องแบ่งกับใครสี่ห้องหัวใจนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามช่องทางรายการเรไรให้โชคกันด้วยกันแล้วกันนะคะ